สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปตะลอนของหรอยอำเภอเมืองนาทวีกันค่ะ มีทั้งหมด 5 ร้านนะคะ แต่จะเป็นร้านอะไรกันบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ ไปเลย สวยเลยใส่แว่นอ่ะนะ
ใส่แว่นบ้างแล้วแดดแสบตา
ของหลอยเมืองนาทวีเราจะพาท่านผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือชัยโยกันค่ะ ร้านนี้จะเปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาเลยทีเดียว เปิดทุกวันนะคะ แถมราคาถูกถูกถ้วยเล็กนะคะ ถ้วยละ 15 บาทกันค่ะ รสชาติได้แรงอกอย่างแรงค่ะพี่น้องเหอ มานาทวีต้องมาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชัยโยกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่ 2 แห่งเมืองนาทวีนะคะ ชื่อว่าร้านสวนยิ้มสุขค่ะ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะคะ ร้านปิดทุกวันพุธ ขอบอกว่าเจ้าของร้านที่นี่น่ารักมากๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านสวนยิ้มสุขนะคะ ขอบอกว่ามีมุมถ่ายเซลฟี่น่ารักน่ารักสำหรับสาวๆเยอะแยะเลยค่ะ
ไปไหม วันนี้นะคะเราก็จะมาดื่ม น้ำหวานๆแล้วก็เค้กหวานๆนะคะนี่ก็จะมีเมนูชีสเค้กญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ชิฟฟ่อนมะพร้าวค่ะ
ตาน่ากินมากเลย
เรามาดูหน้าตากันนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่เนสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ฉ่ำมากเลยค่ะ
<laughs>
ร้านดีร้านเด็ดตะลอนของหลอยต้องที่นี่เลยค่ะ มาต่อกันร้านที่ 3 กันเลยค่ะ ชื่อว่าร้านมามี่สเต็กเฮาส์ค่ะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึง 21 นาฬิกาค่ะ ขอบอกร้านนี้อาหารเลิศมาก และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ มีที่นั่งและห้องแอร์ฉ่ำๆเย็นๆกันไปเลย และที่นี่ก็มีทั้งอาหารไทยและอาหารต่างชาติค่ะ
กรอบมากเลยค่ะ กินแบบร้อน
ผ่านมาผ่านไปทางนี้ก็แวะกันเข้ามาได้นะคะ มาตะลอนของหลอยเมืองนาทวีร้านที่ 4 กันเลยค่ะ ชื่อว่าร้านบ้านไอติมค่ะ ร้านก็จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มกันเลยทีเดียว เมนูนี้ก็จะเป็นเมนู signature ของร้านเลยนะคะ มีชื่อว่าไอติมครกค่ะ
Signature ของร้านนะคะก็จะเป็นไอติมครกกันเลยนะคะ อันนี้คือไอติมครกนะคะรสสตรอเบอรี่ค่ะ หวานฉ่ำมาก
อันนี้ก็จะเป็นรสชาเขียวนะคะ
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น ไอติมทอดนะคะ โอ้โห แป้งเขาโคตรเหนียวเลยทุกคน นะคะ
ร้อยเลย
ของหรอยเมืองนาทวีอย่าลืมมาแวะบ้านไอติมกันนะคะ และมาถึงร้านสุดท้ายของเรานะคะตะลอนของหรอยเมืองนาทวีค่ะ ชื่อว่าร้านบ้านเยเฮาส์นั่นเองค่ะ ร้านบ้านเยเฮาส์นะคะ จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปค่ะ บรรยากาศและอาหารจะเป็นอย่างไรนั้นเข้ามาเชิญชมกันได้เลยค่ะ
Girl, it's gonna be like ride or die, baby. Say good vibes only, everywhere I go.
มื้อนี้เราจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าแซ่บปากมากๆ
Baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh girl, you're the cat and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand.
น้ำลายแตกแล้วค่ะตอนนี้ อร่อยอร่อย
น้ำสดน้ำ
กินผักไหมคะกินกับผัก
ไปไหมเราตอนเท่าไหร่
ของเด็ดร้านนี้นะคะ ต้องยกให้กับหมูกรอบกรอบกรอบเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะปลาร้ายั่ว
ต้องตักไส้ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ โคตรอร่อยเลยอ่ะ
ยั่วมาก
กรอบมากเลยค่ะ มะนาวก็เปรี้ยวเปรี้ยว
มันเพ
เนี่ยต้องชิมอันนี้
กินแล้วหยุดไม่ได้เลยค่ะท่านผู้ชม
บอลกินมัน มึงเลยอ้วน
กินหยุดไม่ได้ อร่อย
เดี๋ยวมึงเอาใหม่ เสียงพิเศษมันก็อร่อยมาก
ใครตัว
เอาผมไม่
นี่นะครับ
สุดท้ายแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วเหลือแต่ถั่ว อร่อยครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็อิ่มสนุกมากเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวอำเภอนาทวีนะคะ เราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็กินอาหารด้วยกัน 5 สถานที่ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบใจกันนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ จุ๊บ
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ของนี่มันจะออกสีฟ้า
กลัวกินเยอะแล้วกูปวดขี้กันนี่ ถึงลำบาก
แต่งหน้าก่อนนะคะ แต่งหน้าก่อน เพื่อความ
น้องถามก่อนเลยอย่าพี่กินก่อนถ้าน้องให้พี่กินก่อนมันก็จะเหมือนเดิมเป็นไงบ้างก็เหมือนเป็นไงบ้างคะ
ขาว